สวัสดีค่ะ นกมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะคะ วันนี้ได้มีมีดของหลวงพ่อเดิมให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีดเล่มนี้นะคะ เป็นด้ามงาฝักงานะคะ ความยาวของมีดเล่มนี้ อยู่ที่5 นิ้วนะคะ ทุกท่าน ด้ามรวมฝักอยู่ที่5 นิ้วนะคะ กันตรงนี้ก็จะเป็นนาคและเงินนะคะ ฝักนี้ก็จะรัดด้วยแหมเงินนะคะ ทุกท่าน เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ด้ามงาฝักงา ความยาวอยู่ที่5 นิ้ว เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นเสมาใบโพเต็มใบนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์ ความยาวของใบมีดอยู่ที่2 นิ้วครึ่งนะคะ เล่มนี้สำหรับพกติดตัวนะคะ ทุกท่าน กระทัดรัดมากเลยนะคะ แล้วก็สวยงามนะคะ พุทธคุณของหลวงพ่อเดิม ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังอย่างแน่นอนนะคะ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามนกมีดหมอได้นะคะ เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์นะคะ ทุกท่าน เป็นมีดสองกษัตริย์ แล้วเราก็มาชมอีกหนึ่งเล่มนะคะ เล่มนี้ก็จะเป็นด้ามงาฝักไม้นะคะ ความยาวมีดเล่มนี้อยู่ที่12 นิ้วนะคะ ทุกท่าน ด้ามงาฝักไม้ นี่ก็จะเป็นอลูมิเนียมขาบินโตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นนาคและเงินนะคะ ตรงกัน 12 นิ้ว มีดเล่มนี้ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของมีดกันนะคะ ด้านในของมีดก็จะเป็นลวดลายของนาคเกี้ยวนะคะ หรือนาคสมพงษ์นะคะ หลวงพ่อท่านก็ลงอักขระไว้ที่ใบมีดนะคะ มวลสารของมีดแน่นหนานะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจอยากบูชามีดหลวงพ่อเดิมไปพกติดตัวหรือเอาไปติดบ้านนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้นะคะ พุทธคุณของหลวงพ่อเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อย่างแน่นอนนะคะ เป็นนาคสมพงษ์นะคะ ทุกท่านเป็นนาคเกี้ยว ตรงนี้ท่านก็จะลงยันมหาอุดไว้นะคะ ตามงาสวยๆเลยนะคะ ทุกท่าน มีสองไซส์สองขนาดนะคะ วันนี้มีดลงมาสองเล่มนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดกระดิ่งกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ นกมีดหมอสวัสดีค่ะ